เจริญธรรมท่านผู้รับชมทุกท่านค่ะ เจริญธรรมท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ งานเพื่อฟ้าดินที่จะถึงนี้อาจารย์มองเห็นความสำคัญอย่างไรคะจึงได้นำพาทีมงานเกือบ 300 ชีวิต มาปักหลักพักค้างกันอยู่ที่บวรราชธานีอโศกกันเกือบ 2 เดือนแล้วอะค่ะ ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
คือในงานเพื่อฟ้าดินครั้งนี้นี่มีกิจกรรม 2-3 อย่างหลักๆนะ กิจกรรมหลักๆนี่ก็จะมี 2-3 อย่าง หนึ่งนะมีตลาดอาริยะนะที่ นะขายของขาดทุนนะเพื่อที่จะเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนะก็มีตลาดอาริยะ เนี่ยก็เล่ารายละเอียดสักนิดหนึ่งหนึ่งมีตลาดอาริยะนะเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดแต่ละส่วนแต่ละส่วนสองก็มีนิทรรศการมีชีวิต นิทรรศการมีชีวิตก็คือนี่แหละงานเพื่อฟ้าดินก็เป็นงานที่เป็นเน้นเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลักนะ ทำยังไงจะส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษ นะให้เจริญรุ่งเรืองให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติกิจกรรมที่3ก็กิจกรรม สุนทรียะนะมีน้ำตกมีบรรยากาศอะไรที่เป็นธรรมชาตินะให้ผู้คนได้มาสัมผัสนะจะมี 2-3 กิจกรรมหลักๆนี้นะส่วนธรรมะนะมีเป็นแก่นเป็นแกนอยู่แล้วนะแต่ละชีวิตก็มาฝึกฝนการปฏิบัติธรรม นะโดยเฉพาะ ทาง นักปฏิบัติธรรมนี่แหละนะ ทางญาติธรรมเราทางจิตอาสาเรานะก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน นะนี่ก็เป็นกิจกรรมหลักๆเลยนะในงานเพื่อฟ้าดินอันนี้เล่าหัวข้อหลักๆนะ ถามว่า งานนี้มีความสำคัญอย่างไรนะ คำถามที่ว่างานนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อการ นะพัฒนาเศรษฐกิจสังคม นะ ในบ้านราชเองแล้วก็ใน นะบ้านเมืองของเรา นะหรือว่าในโลกของเราเนี่ยนะงานนี้มีความสำคัญอย่างไร อาจารย์ว่างานนี้ มีความสำคัญอย่างมากเลยนะที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์แท้ๆต่อมนุษยชาติ เพราะว่า จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้เนี่ย นะทั่วโลกเลยนี่ประสบกับปัญหาภัยพิบัติต่างๆกันอย่างหนักหนาสาหัสเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บระบาด นะ โรคภัยไข้เจ็บสารพัดอย่างนะที่ระบาดไปทั่วทั้งโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อและหนักที่สุดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็โควิด อันนี้หนักที่สุดเลย นะทั่วโลกเลยได้รับผลกระทบเหมือนกันด้วยกัน นะอันนี้ก็ได้รับผลกระทบด้วยกัน นี่เป็นประเด็นที่สำคัญก็กระทบไปหมดเดือดร้อนกันไปทุกมิติกันเลย นะและภัยพิบัติธรรมชาติก็มาก สารพัดอย่างน้ำท่วมน้ำแล้งนะพายุลมฝนอะไรต่างๆนะ ภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยมันมากมายเลย นะสารพัดอย่างที่โหมกระหน่ำมนุษยชาตินะ เกิดสงครามด้วยนะ สถานการณ์สงครามอีกก็นำเข้ามาอีกตกลงเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บระบาดโดยเฉพาะระบาดหนักโควิดนะภัยพิบัติธรรมชาติสงคราม ทั้งหมดนี่ก็เชื่อมโยงให้เศรษฐกิจนี่พังพินาศไปหมดเลย นะผู้คนตกงานข้าวยากหมากแพง นะข้าวของขาดแคลนแล้วก็ราคาแพงอย่างนี้เป็นต้นนะ ทุกอย่างนี่มันสร้างความเดือดร้อนไปหมดเลยให้กับมนุษยชาติ ตอนนี้นี่ภัยอย่างใหญ่อย่างหนักนี่เข้ามาถึงมนุษยชาติ และที่สำคัญก็คือยังหาทางออกกันไม่ได้ นี่แหละประเด็นที่สำคัญก็คือว่า วิชาการวิธีการ ที่มีอยู่ในโลกใบนี้ณเวลานี้ที่คนทั่วไปเขาใช้เนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้ ยิ่งแก้ไปก็ยิ่งปัญหาก็ยิ่งหนักขึ้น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 ไปเรื่อยๆ นะปัญหาเดิมก็แก้ไม่ได้ปัญหาใหม่ก็โถมทับเข้ามาอีก เพราะเป็นวิชาการที่ ยังไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ ทั่วโลกเขาก็วิตกกังวลกันระดมความรู้ทุกอย่าง เขาก็ระดมความรู้ทุกอย่างความสามารถทุกอย่างนะ ประเทศไหนประเทศไหนว่าเก่งใครว่าเก่ง นะมีวิชาการอะไรว่าดีว่าเก่งก็เอามาทำทุกอย่างแหละเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ชีวิตตัวเองและก็คนที่ตัวเองรักตัวเองห่วงใยอยู่รอด นะหรือสังคมประเทศชาติของตัวเองให้อยู่รอดทุกชีวิตก็ทุ่มโถมเต็มที่แล้วนะ ที่จะแก้ปัญหา แต่ผลที่มันเกิดขึ้นดูข่าวไหมล่ะแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันหนักขึ้นไปทุกวัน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  สรุปแล้วสถานการณ์เลวร้ายนี่หนักขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ การดำรงชีวิตแบบพุทธะของอโศกเรานะของแพทย์วิถีธรรมเรา หรือแนวบุญนิยมเราที่ทำตามพระพุทธเจ้า นะทำตามพ่อครูพ่อหลวงทำตามพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆเนี่ย นะวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเราเนี่ยกลับตรงกันข้ามเขาพากันเดือดร้อนเราไม่เดือดร้อน นะเขาพากันโอ้โหย่ำแย่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรา ไม่มีปัญหานะเรากลับเจริญรุ่งเรืองเราก็ได้รับภัยพิบัติเหมือนกันนะโควิดเราก็เจอเหมือนกันนะอยู่กับในโลกนี่เหมือนกันเจอโควิดเหมือนกันเจอภัยพิบัติธรรมชาติที่บ้านราชเราเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเฉลี่ย5 เมตรนะ 2 เดือนนะประมาณ2 เดือนมันก็พังพินาศราบพนาศูนย์ไปเยอะเลยพืชพันธุ์ธัญญาหารทรัพย์สมบัติต่างๆนะก็พังพินาศไป นะเสียหายก็ นะมูลค่านะไม่ต่ำกว่า10 ล้านเหมือนกันนะเสียหายเนี่ยก็เสียหายเยอะเหมือนกัน นะ อย่างนี้เป็นต้นเราเผชิญกับปัญหาต่างๆในโลกเนี่ยเหมือนกันกับที่คนอื่นเผชิญ นะทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด นะข้าวยากหมากแพงอะไรทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดเราก็ได้รับกระทบเหมือนกันหมด แต่เรา ไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวั่นไหว นะเราสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในงานเพื่อฟ้าดินครั้งนี้แหละนะเราจึงนำองค์ความรู้ที่เราได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆเนี่ยนะ มานำเสนอจริงๆเรามาปฏิบัติจริงของเรานี่แหละเอามาปฏิบัติจริงและนำเสนอสู่มนุษยชาติเพื่อเป็น องค์ความรู้หนึ่งเป็นความจริงเป็นองค์ความรู้เป็นความจริงที่จะพาชีวิตอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขและเกื้อกูลมนุษยชาติได้ อย่าง เรื่องราวของกสิกรรมไร้สารพิษอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะตอนนี้เราเน้นพืชวรรณะเก้า นะพืชปลูกง่าย พืชเลี้ยงง่ายบำรุงง่ายและเป็นพืชที่ทำให้ร่างกายคนนี่แข็งแรงได้มากที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็เน้นพืชวรรณะเก้าเป็นหลักเอามาประกอบอาหารให้ได้นะมีสุขภาพที่ดีกัน รู้จักสมดุลร้อนเย็นกันอย่างนี้เป็นต้นนะ มาประกอบอาหารให้รสชาติดีให้กินได้ง่ายนะ <laughs> เราก็มีพืชวรรณะเก้ากันแล้วก็มาเรียนรู้ การบริหารจัดการดินน้ำต่างๆนะเรื่องของพันธุ์ดีเนี่ยพันธุ์ดีดินดีน้ำดีแสงดีศีลดีมิตรดี6ข้อนี่แหละที่จะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้กสิกรรมไร้สารพิษประสบความสำเร็จ อันนี้เราก็จะได้นำเสนอออกไปว่าจะทำยังไงเป็นวิธี ดำเนินการหรือว่าวิธีลงมือทำที่ประหยัดเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูงนะเราก็จะได้นำเสนอไปซึ่งถ้าทำกสิกรรมไร้สารพิษได้อย่างดีเนี่ยนะเราจะได้อาหารที่ดีที่สุดในโลกอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษแล้วก็มีคุณค่าประโยชน์ที่สุดได้ยาที่ดีที่สุดในโลกได้เครื่องนุ่งห่มได้ที่อยู่อาศัยนะจากกสิกรรมไร้สารพิษนี่แหละเราจะทำให้ได้สิ่งจำเป็นต่างๆในชีวิตเพราะฉะนั้น เป็นหัวใจที่สำคัญเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตเลยเรื่องราวของกสิกรรมไร้สารพิษในงานเพื่อฟ้าดินนะส่วนตลาดอาริยะเราก็จะ มีของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจ นะของดีเนี่ยเอาของที่ดีที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาจำหน่ายจ่ายแจกนะอย่างเช่นเนี่ยนะเราเตรียมการกันยกตัวอย่างนั้นเนี่ยทีมงานได้ คัดเลือกมานะมี อย่างเครื่องพลาสติกเครื่องครัวเครื่องจักสานเครื่องนอนอุปกรณ์การเกษตรเซรามิกนะ ของกินของใช้ที่หลากหลายที่มีคุณค่าประโยชน์นะอาหารจานละบาทอย่างนี้เป็นต้นนะต้นกล้าพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆปุ๋ยงอกงามนะแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะที่จะมีในงานครั้งนี้นะ แล้วของดีเนี่ยนี่แหละเอาสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมาจำหน่าย สิ่งที่เป็นโทษเราไม่เอามานะราคาถูก นะราคาถูกนี่ ปกตินี่ราคาบุญนิยมทั่วไปนี่จะมี4ระดับนะ มีต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีนะตลาดอาริยะของเราเนี่ยนะอยู่ในขั้นเดียวเลยต่ำกว่าทุนเลยนะขาดทุนนะมาขายของขาดทุน นะเป็นกำไรอาริยะนะกำไรคือการแบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือกันนี่แหละนะกำไรก็คือความดีที่เราทำได้นี่แหละในสถานการณ์ที่คนในโลกนี่ยากลำบากกันนะประชาชนจำนวนมากเลยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆที่ได้กล่าวไว้แล้ว เราเอาตัวเองรอดได้ เราเอาตัวเองรอดได้เราก็เลยรวมพลังกันนะสานพลังกันมีนโยบายโดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะแล้วก็ทีมบุญนิยมของเราทั้งหมดนะเครือข่ายบุญนิยมเราก็ช่วยกันนะสานพลังกัน นะรวบรวมเห็นว่าตอนนี้นี่นะมีทุนไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะที่จะมาขาดทุน ปีนี้เป็นปีแรกเลย นะที่จะมาขาดทุนไม่ต่ำกว่า10 ล้านเลยนะขายของขาดทุนของที่ดีที่มีประโยชน์นี่แหละขายขาดทุนเลยต่ำกว่าทุนเลยก็ตรงกับที่พ่อหลวงรัชกาลที่9ท่านได้กล่าวว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเรา นะก็มาขาดทุนนี่แหละเป็นกำไร นะกำไรคือการได้เกื้อกูลกันได้ช่วยเหลือกันได้เสียสละ นะผู้คนได้รับประโยชน์นี่แหละคือกำไร นะ เราก็ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์เราก็มีความสุขนะแล้วก็เป็นพลังวิบากดีนะที่จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อโลกต่อเรานั่นแหละนะอันนี้ก็คือราคาถูก นะซื่อสัตย์แล้วก็ทำด้วยความซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกงนะไม่เอาของที่ไม่ดีมาเอาแต่ของที่ดีที่เป็นประโยชน์มานะซื่อสัตย์ของเรามีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างไรเราก็บอกไปตามจริง นะบอกไปตามจริงตามตรงอะไรควรระมัดระวังก็บอกกันไปตามจริงตามตรงนะไม่ได้โฆษณาหลอกลวงพูดแต่ความจริงออกไปอย่างซื่อสัตย์นะแล้วก็มีน้ำใจ อะไรที่แบ่งปันกันได้เราก็แบ่งปันกันนี่แหละเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่จะเป็นประโยชน์นะทุกปีเนี่ยโอ้อาจารย์เห็นพี่น้องประชาชนมาเป็นเรือนหมื่นเลยนะโอ้น่าประทับใจมากเลยชาวบุญนิยมเราก็สานพลังกันมาช่วยกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ได้2กิจกรรมแล้วเนาะที่เป็นกิจกรรมหลักกิจกรรม ต่างๆก็อ้าวพวกผ่อนคลายต่างๆนะมีน้ำตกมีธรรมชาติผ่อนคลายสำหรับผู้ที่ต้องการมาผ่อนคลายกับสภาพธรรมชาตินี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะและที่สำคัญก็คือทั้งนี้แหละทั้ง พี่น้องบุญนิยมเรากับ พี่น้องประชาชนก็ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ปฏิบัติธรรมก็นี่แหละมาปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนมาละบาปมาบำเพ็ญกุศลมาทำจิตใจให้ผ่องใส อะไรสิ่งไม่ดีไม่งามเราก็มาลดละเลิกกันออกไปนะบำเพ็ญกุศลอะไรเป็นสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์เราก็มาทำร่วมกัน นะมามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมามีชีวิตเป็นอยู่ที่ประหยัดเรียบง่ายนะและให้เกิดความเจริญขึ้นตามหลักวรรณะเก้าที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะอย่างนี้เป็นต้นนะ มาเกื้อกูลกันมาช่วยเหลือกันทำด้วยจิตใจที่ผ่องใส นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละก็เป็นองค์รวม ที่เล่าไปนี้เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษยชาติในยามยุคเข็ญ
แล้วจากจุดเริ่มต้นของกลุ่มเล็กๆในสังคมเล็กๆอย่างนี้จะเกิดมีสังคมหรือองค์กรที่มีกำลังมากกว่าซึ่งลงมือทำได้ทั่วถึงกว่าแล้วนำพาเศรษฐกิจและสังคมเจริญไปได้ในระดับประเทศจะเป็นไปได้ไหมล่ะคะ
เป็นไปได้พระพุทธเจ้าก็เริ่มต้นจากพระองค์เดียวพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวนะท่านเองกับพระองค์เดียวเลยพระพุทธเจ้าองค์เดียวเลยก็เริ่มต้นจากพระองค์ไปสู่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ไปสู่พยัสสะไปสู่เพื่อนพยัสสะแล้วก็ไปสู่มนุษยชาติที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็เริ่มต้นอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ได้เริ่มต้นจากใหญ่เลยถ้าก็เริ่มต้นจากท่าน ผู้เดียวพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวแล้วก็ขยายขยายขยายออกไปจนมาถึงเราทุกวันนี้ นี่แหละเราก็ได้อานิสงส์จากที่พระเจ้าได้ตรัสรู้และก็ได้สร้างมนุษย์ให้มีคุณธรรมแบบนี้สร้างกิจกรรมที่ดีงามแบบนี้ นะอย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งตนให้ได้มากที่สุดในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทั้งรูปธรรมนามธรรม นะเมื่อเราพึ่งตนได้แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านอกจากการแบ่งปันเผื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่นะเราก็แบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไป นะอ้าวอย่างยุคนี้ก็มีพ่อครูพ่อหลวงนะมีพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆก็เริ่มต้นปฏิบัติใช่ไหมจากตัวท่านแล้วก็ เผยแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นก็ กอบก่อกันเข้ามาแม้เป็นกลุ่มเล็กๆนี่ก็ค่อยๆกอบก่อกันมาเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ร่วมกันทำไงกลุ่มเล็กๆก็มาร่วมกันทำมาช่วยกันทำ จะมีคนที่มีกุศลมีปัญญา จะมีคนที่มีศรัทธามีปัญญาในสิ่งที่ดีแท้อันนี้อยู่ในโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีจะมีคนเหล่านี้นี่ นะเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์แล้วก็พากันมาสานพลังกันสืบสานต่อไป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 ขยายวงกว้างออกไป ทำให้ลึกให้แน่นแล้วก็ขยายวงกว้างออกไปออกไปมันก็จะเป็นประโยชน์สืบเนื่องไปสืบเนื่องไปเป็นไปได้จริงๆแล้วก็เป็นไปแล้วแต่ว่ายังไม่โตมากตอนนี้เราก็ร่วมกันทำอีกเพื่อให้ขยายสิ่งที่เป็นประโยชน์อันนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปอีก
ค่ะงานเพื่อฟ้าดินในครั้งนี้พี่น้องเราชาวดินที่ร่วมลงมือลงขันลงแรงกันก็ถือว่าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่อยู่สูงส่งล้นเกล้าเหนือหัว ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อย่างจริงเลยเราทำอย่างจริงอย่างตั้งใจอย่างจริงใจ แล้วก็อย่างเป็นผลจริงๆเลยนี่เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่9นะ ซึ่งจริงๆพ่อครูท่านก็ยืนยันว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยนะหรือทศพิธราษฎรเนี่ยนะทศพิธราชธรรมเนี่ย ไม่ใช่แต่ว่าผู้นำต้องปฏิบัตินะ พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านยืนยันว่าไม่ใช่แต่ผู้นำต้องปฏิบัตินะทุกๆคนผู้ตามด้วยทุกๆคนด้วยถ้ามีทศพิธราชธรรม นะหรือทศพิธราษฎรนะถ้าเป็นราษฎรก็ทศพิธราษฎรเอามาปฏิบัติได้หมดเลย ถ้าเอามาปฏิบัติโอ้โหจะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลเลยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ทศพิธราชธรรม นะหรือทศพิธราษฎรเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเป็นผู้นำได้หมด อย่างอ้าวพระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้นำผู้นำองค์กรต่างๆก็เป็นผู้นำ หรือแต่ละคนแต่ละคนก็เป็นผู้นำของตัวเองนำตัวเองมาปฏิบัติธรรมะ10ข้อเรียกว่าทศพิธ10ข้อนี้ราชธรรมนะเป็นราชะก็ได้ราชธรรมก็ได้ราษฎรธรรมก็ได้ได้หมดนะเพราะจริงๆแต่ละคนก็เป็นผู้นำของตัวเองได้เหมือนกัน นะพระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่28ข้อที่240นะทศพิธราชธรรมเนี่ยเล่มที่28ข้อที่240ก็มีอยู่10ข้อนะทุกท่านสามารถปฏิบัติได้หมด ทุกท่านสามารถเป็นผู้นำของตัวเอง เป็นผู้นำของสังคมได้นะเป็นผู้นำของตัวเองก่อนแล้วก็เป็นผู้นำของครอบครัวเป็นผู้นำของแล้วก็จะเป็นผู้นำของสังคมสืบเนื่องต่อไปต่างคนต่างเป็นผู้นำนำตัวเองมาปฏิบัติธรรมให้ถูกตรง ก็จะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองต่อส่วนรวมนะ ก็มี10ข้อนะทศพิธราชธรรมที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็มีทานในการให้ นะเราก็รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์งานนี้เรามาแบ่งปันกันนะ แล้วปฏิบัติสืบเนื่องต่อไปแบ่งปันสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ให้กับกันและกัน นะสองศีลความประพฤติดีงาม ศีลเนี่ยถ้าเอาโดยย่อก็คือละสิ่งที่เป็นโทษทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทั้งในด้านรูปธรรมและก็นามธรรม นะรูปธรรมก็อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ที่เห็นชัดๆกับธรรมนามธรรมในใจไร้ทุกข์เลยนะทำไปจนใจไร้ทุกข์ไร้ ลดความเห็นแก่ตัวลงไปนะลดความเห็นแก่ตัวลงไปแล้วก็ลดความทุกข์ลงไปจนเป็นผู้ที่นะสามารถที่จะมีความสุขในทุกสถานการณ์ได้เป็นลำดับลำดับนะเนี่ยสุขอย่างถูกต้องตามธรรมเลยไปถึงจิตวิญญาณนี่แหละนะที่พ้นทุกข์จิตวิญญาณที่ผาสุกในทุกสถานการณ์ นะก็เรียนรู้การยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงได้นี่ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นขึ้นไปจนพ้นทุกข์ได้รับความสุขแท้ไปเป็นลำดับลำดับโดยเฉพาะ สามารถที่จะสุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจได้ในเรื่องชั่วตัดไปเรื่องดีก็ดีไหนเกิดได้ก็ยินดีทำด้วยความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจยินดีอาศัย ดีไหนเกิดไม่ได้ก็ยินดีนะที่ไม่ทำเพราะมันเกิดไม่ได้ <laughs> ก็ยังยินดีได้นะเพราะเราสามารถที่จะเข้าใจ เรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งได้นะ เราสามารถที่จะสุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจได้ นะแม้แต่จริงๆสุขใจที่ได้ดั่งใจมันก็ไม่มีจริงหรอกมันสุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดนะแล้วเราจะต้องเอาทุกข์ใจไปแลกสุขที่ไม่ได้ สุขใจที่ได้ดั่งใจเป็นสุขที่ไม่มีไปทำไมนะเราก็ไม่ต้องไปอยากได้อย่างนี้เป็นต้นนะ เราไม่อยากได้เราก็ไม่ทุกข์ละไม่อยากได้สุขใจที่ได้ดั่งใจก็ไม่มีทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจชีวิตเราก็ไม่ทุกข์ นะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเอาประโยชน์ได้ไม่ทุกข์ก็สุขที่สุดแล้วชีวิตแล้วก็เอาประโยชน์ได้แม้มันไม่ได้ดั่งใจก็ถือว่าได้ใช้วิบากเรื่องไหนก็แล้วแต่มันไม่ได้ดั่งใจถือว่าได้ใช้วิบากรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น ดียิ่งออกฤทธิ์ได้มากอย่างนี้เป็นต้นนะ ให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเห็นไหมการมีศีลอย่างนี้สรุปแล้วเราได้หรือไม่ได้ดั่งใจก็สุขใจได้ชั่วเราไม่ต้องทำทำแต่ดีที่ทำได้หรือได้หรือไม่ได้ดั่งใจเราก็สุขใจได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นคือศีลเราปฏิบัติไปเป็นลำดับ ปริจาคะการบริจาคนะการบริจาคที่ สมบูรณ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะการให้ที่สมบูรณ์เก่งขึ้นยิ่งขึ้นสมบูรณ์แบบเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้ทางด้านรูปธรรมนามธรรมก็แบ่งปันกันนะก็จะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในโลกนะ อาชวะนะความซื่อตรงนะทำด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงถ้าคนมีศีลรู้คุณค่าของความซื่อตรงว่าเป็นประโยชน์ที่สุดก็ จะปฏิบัติความซื่อตรงนี่แหละนะให้มันเป็นประโยชน์สูงสุด นะ มัทวะนะความอ่อนโยนหรือมุทุแววไวมีทั้งความอ่อนโยนนะ แล้วก็มีทั้งความแววไว ที่จะให้เกิดประโยชน์ เขาเรียกว่าแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้าง อ่อนน้อมอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ แล้วก็มีความแววไวนะในการพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะอย่างนี้เรียกว่ามัทวะ นะแล้วก็ตปะนะก็การเพ่งเผากิเลสเมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะการเพ่งเผากิเลสพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลส นะของความน่าสุขใจที่ได้ดั่งใจนี่แหละมันทำให้เกิดทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจทำให้เกิดทุกข์กายทำให้เกิดเรื่องร้ายตลอดกาล แล้วสุขใจที่ได้ดั่งใจมันก็เป็นสุขที่ไม่มี ถ้าเราชัดว่ามันไม่มีทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจก็ไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีแต่ความสุขใจนะชีวิตก็มีแต่ความสุขใจไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ดั่งใจก็สุขสบายใจไร้กังวลพอไม่ทุกข์ในสุขที่สุดแล้วก็นะตั้งตบะที่จะเผากิเลสไปเป็นลำดับไปทีละเรื่องทีละเรื่องชีวิตก็พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลไปทีละเรื่อง นะอโกธะนะอโกธะในก็ความไม่โกรธชีวิตก็ไม่โกรธนะมีแต่เมตตากันปรารถนาดีต่อกันโอ้สุดยอดนะเป็นความอบอุ่นนะถ้าโกรธก็มีแต่อันตรายต่อชีวิตคนไม่โกรธก็มีแต่การทำดีต่อกันไม่ทำร้ายกันถ้าโกรธทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นนะไม่ดีเลย นะ ไม่โกรธดีที่สุดนะเมตตากันปรารถนาดีต่อกันดีที่สุด ศรัทธาในส่วนดีเมตตาในส่วนด้อยนี่แหละดีที่สุดในโลก นะอวิหิงสาความไม่เบียดเบียนนะคนเราก็ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำแต่ประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ขันติความอดทน อดทนแบบแรกๆก็อดทนด้วยเจโตอดทนด้วยอดทนนี่แหละนะ แต่ถ้าเก่งขึ้นแล้วก็จะอดทนด้วยปัญญาเป็นการอดทนด้วยปัญญาเนี่ยใช้ปัญญาที่จะไม่ให้ตัวเองทุกข์ นะทำอะไรอะไรก็แล้วแต่กระทบอะไรอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้มีทุกข์ใจ นะนั่นแหละเรียกว่าอดทนด้วยปัญญา เรียนรู้ไปนะอดทนด้วยเจโตกับอดทนด้วยปัญญาจะทำให้เกิดความ พ้นทุกข์ขึ้นอย่างยอดเยี่ยมนะข้อสุดท้ายอวิโรธนะนะความเที่ยงธรรมไม่คลาดธรรมก็คือปฏิบัติธรรมอย่างถูกตรงจนมั่นคงในธรรมเป็นผู้ที่มั่นคงในธรรม ยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงสามารถที่จะมั่นคงในธรรมได้มั่นคงในความผาสุกแท้ต่อตนเองและผู้อื่นได้ นั่นน่ะ นี่แหละเราสามารถที่จะปฏิบัติได้คนเรามาเรียนรู้การปฏิบัติร่วมกันยิ่งมีหมู่มิตรดีเนี่ยยิ่งปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
งั้นงานเพื่อฟ้าดินในครั้งนี้ก็ถือว่ามาปฏิบัติธรรม10ข้อนี่แหละกันอย่างถูกใจตรงตัวกันเลยไหมล่ะคะ
ใช่ใช่ ตรงปฏิบัติข้ามปีเลยนี่แหละนะปฏิบัติธรรมข้ามปีเลยปฏิบัติธรรมที่เป็นสุขแท้เป็นประโยชน์แท้เป็นความสุขแท้ ที่จับต้องได้
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์วิถีธรรมและประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
สาธุยินดีสาธุ
ท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนท่านผู้รับชมทุกท่านมาร่วมปฏิบัติธรรมตามรอยเท้าพ่อคือธรรมะของพระราชาจากในทศพิธราชธรรมแล้วน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อหลอมรวมพลังนำพาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เจริญรุ่งเรืองต่อๆไปค่ะแล้วเจอกันนะคะในวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2566 ณ บวรราชธานีอโศก หมู่ 10 ตำบลบุงไม้ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ